สบายดีพี่น้องมดสุขูสู่คน ไปอีกแล้วได้แม่จีไปอีกแล้วไปอีกแล้วเข้าป่าอีกแล้วด้วยจ้า เข้าป่าอีกแล้วมื้อนี้ หาเห็ดหาหอนคือเก่าอยู่บ่เป็นนะพี่น้อง อยู่ในเฮือนน่ะบ่จักแนวเห็ด เข้าป่าคือเก่าหาเห็ดเด้อพี่น้องเอ้ย หาไปหามาเห็ดก็บ่อยากมีไปได้บ่เห็นละเห็นแต่คนหา คนหาเห็ดหลายโพดพี่น้อง ติดตามกัน อันนี้ก็คือป่า ไม่วิกไม่จีนเราออกมาออกมาแต่ป่านั่นดงตัวนี้พี่น้อง เลาะมามาแต่เช้า พอสิถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งตอนเอาเห็ดผัด คนหลายแล้วมันก็บ่เห็น แต่มันบ่เห็นหลายแหน่มันบ่ได้หลายนะมันออกบ่หลายพี่น้องเลย แล้วเราก็สิหาเลาะเมื่อว่าจักสิมีสิได้ส่ำใดยังบ่ฮู้เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าเฮ็ดแม่จีดก็หามา ระยะหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนหาตอนเอาก็สิบ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเพราะว่า มันบ่หลายก็ได้พอประมาณ คำเพิ่นว่าว่าเฮ็ดปวกออกเนาะเออว่าเออไปเลาะเบิ่งสักก่อนจักหน่อย มันสิได้น้ำหมูอยู่บ่วะ มาก็ได้ส่ำนี้เด้อพี่น้องให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อน อันนี้เฮ็ดเพิงอันนี้ นี่เฮ็ดเพิงเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดเพิง อันนี้จะเฮ็ดจังนอกเดินก็กินได้คือกันพี่น้องงามบ่ อืมแต่เฮ็ดปวกเมื่อกี้ก็ได้อยู่คือกันเฮ็ดกระรวมพี่น้องนี่ เฮ็ดปวกกำลังดอกดอกจูมก็มี บ้านก็มีพี่น้องเอ้ย นี่บานแล้ว มีดอกจูมน้ำ ดอกกำลังกินแซ่บก็มีเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดซัมมาปิเมื่อกี้ก็เอาหมดคู่โต เหลือตาเขาเอามาบ่ทันค่ะพี่น้อง เห็ดปวกก็งามอยู่ มีเห็ดละโงกหัวหนึ่งเด้ดอกหนึ่งเห็ดละโงก ได้ดอกหนึ่ง แล้วก็มี อันนี้ก็เห็ดเผึ่งหวานอันนี้ก็เห็ดเผึ่งเขา เห็ดเผึ่งข้าวสารเห็ดเผึ่งหวานก็ยังแข็งแข็งแซ่บๆอยู่เด้อจ้าเห็ดปวกเขาก็ตัวจุ่มๆนี่ก็ยังมีอยู่นี่ได้สี่ห้าดอกแล้วก็มีเห็ดเพาะนำเก็บเอาเมิด เห็ดหยังก็เอาพี่น้องเอ้ย เก็บผักติ้วพร้อม เฮาก็สิหาเลาะเมื่อพี่น้องเอ้ยได้ประมาณนี่แหละมาส้ม พาพี่พาน้องเข้าป่านำกัน มาส้มมา ธรรมชาติ ชมวิวสวยๆ วิวป่าวิวดง ก็สิหาเลาะเฮ็ดไปนำเลยพี่น้องเอ้ย หาเลาะเมื่อ หาเลาะเมื่อนำ ฝนตกมือเช้าเช้าเช้าแห้งตกเมื่อคืนนี่ก็ตก ฝนตกหากะห้วย ฝนเช้าแล้วก็ออก ออกมาเลาะหาเห็ด ได้บ่หลาย ตอนเอาสัญญาณบริท่านถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งมันบ่หลายนะพี่ หมูหาคือได้ดีแท้เป็นกระตาเป็นกระบุงเขาเอา มาทำมาหาคือได้น้อยหนึ่ง มาผู้เดียวคือเก่ามือนี่บ่ได้เอาไผมานำจักคน มาคนเดียวนี่สบายใจเลยพี่น้องเด้อ เอาลูกเอาหลานมานำ อยากใจเดี๋ยวเขาก็หายอยากเมื่อเดี๋ยวเขาก็อยากนำ เออเขาเดี๋ยวเขาก็อยากเข่า เออเขาก็ว่าเมื่อย หาหน่อยหนึ่งก็ได้พาเขาเมื่อแล้วมาผู้เดียวแหละ เฮาอยากเมื่อยามใดเฮาก็เมื่อ อยากอยู่เฮาก็อยู่ สบายใจกว่าเนาะพี่น้องเนาะ หา ไปเรื่อยๆ เข้าป่าเข้าดงคือเก่า ได้สำนี่แกงสำนี่ได้หน่อยแกงหน่อยได้หลายแกงหลาย เอามือสั่นกล้องกะ ปุ๊บวับปุ๊บวับอยู่ได้เพิ่นก็อยากสั่นๆอยู่ได้พี่น้องเอ้ย และกำลังเลาะเมื่อเด้อพี่น้องเด้อ เอา ออกป่านั่นก็มาเข้าป่านี่ เข้าไปแล้วก็ย่างไปเรื่อยๆบัด ป่า โคก โคกไม่ ให้เขามาย่างมาย่างหน้าบ่ ไม่ย่างมันโคกเป็นป่า เขามาตัดไม้ตัดตอกแถวๆอยู่แถวนี้เนาะ ตัดไม้ล้มตะพึดตะพือ น้ำ แต่น้ำ เขาก็มาหอยหาหอยเขาเจ้าอันนั้น เฮ็ดนี่เขาเจ้าเฮ็ดนี่เด้ออันนี้ เขาบ่เอาเขาเตะถิ่ม มาล้ำขี้งวนเขา ล้ำห้อยเก่าเขา สิได้อีหยัง เหลือหูเหลือตาพู้นแล้วจังสิเห็นเห็ด เหลือหูเหลือตาเขาบ่ได้ดอกเนาะพี่น้องเนาะ เฮากะ บ่แม่นถิ่นเฮาแล้วก็บ่แม่นแก้วเฮาแล้วบ่ฮู้ว่า จุดใดเฮ็ดเคยออกจุดใด มันออก เขาผัดฮู้ถิ่นฮู้แก้ว เขาฮู้จักจุดใดมันออกเขาเล็งเล็งเล็งมาใส่รถ เอาแล้วแล้วเขาก็เมื่อ เฮาก็มาน้ำหลังก็เลาะแบบนี้แหละ เลาะแบบน้ำหลังนี่แหละพี่น้องเอ้ย อืม เลาะไปเรื่อยๆจนหอดทางเมื่อ เลาะไปตามป่าตามดงหอดเฮือนแล้วก็ นั่น จบหอดเฮือนแล้วจบพี่น้องเอ้ย แล้วก็สิได้เลาะ พาพี่พาน้องเบิ่งป่าเบิ่งดงไปแบบนี้แหละ ชมวิวทัศน์ธรรมชาติ โคก เมืองลาวเด้อ FC เออ แม่จี้พาเที่ยวโคกนะ พาเลาะโคกเลาะดง มาหอดเฮือนแล้วพี่น้องบ้านในแม่จี้ก็สิมาเทเห็ดแล้วก็สิ กะเหลาตีนเห็ดเด้อพี่น้องว้ายไปหมดเลยเห็ดเพาะข่อยเห็ดเพาะข่อยเหี่ยหมดเห็ดเพาะข่อย เห็ดเพาะข่อยเหี่ยหมดแล้ว เหี่ยหมดแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยอ่า โอ้ตั้งสนิ กองกะ เห็ดเฮากะ มันก็ออกแน่บ่ออกแน่แล้วพี่น้องเนาะมันก็จูมแบบนี้เลยมันก็มีตัวจูมตัวบานแล้วพี่น้องเห็ดปวกได้ นี่
งาม
โตซ้ำนี่แหละพอดีแซ่บคนซ้ำนี่เลยอยากให้พ่อแต่ซ้ำนี่
อืม ตุ้มตุ้มไม่น้อยอะนะมันแซ่บเขาหมักเห็ดปวกอะเขาหมัก
ตุ้มตูม ได้หลายดอกเดียวได้นี่ได้เรือเขาเรือเขาเอานี่
ไอ้เฒ่า เอาหมักกระแสเห็ดปวก
นี่เรือเขาเอา
เอาหมักแกงแกงกินเอาหมักกระแส
มักไปหาโลดกับแม่เจ้าไปไหม
เดี๋ยวเขาเขาสาแม่เขาแม่เขาก็รักเดียว
เออไปโลดนี่เฮ็ดปวกเขาก็ได้บ่หลายดอกได้สิได้ประมาณนี้ พี่น้องเอ้ย หักนำก็มี อันเด็ก อันเด็ก นี่พี่น้องปุ่นก็แล้วง่ายหนึ่งได้นี่คันมันปุ่นเฉพาะเฮ็ดปวกเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ปิ้งปุ่นก็แซ่บแซ่บ เฮ็ดอันนี้เฮาแกงมันจังเป็นกินค่ะพี่น้อง ได้หลายเติบ นะเฮ็ดปวกเฮา มาฮอดเฮือนถึงซานแล้ว ย่าง ไปคนเดียวอันนี้ก็เฮ็ดผึ้ง เฮ็ดข้าวสารเฮ็ดน้ำหมากได้รวมกันเฮ็ดละโงกพี่น้อง เห็ด ข้าวเบื่อนี่เห็ดข้าวเบื่อนี่ อันนี้ก็เห็ดน้ำหมากอันนี้เห็ดข้าวเบื่อเด้อแม่จีดเห็ดข้าวเบื่อ เห็ดเพิงอันนี้เห็ดเพิง นี่อันนี้ก็เห็ดเพาะเฮาอันนี้ก็เห็ดเพาะ เห็ดเพาะแม่จีดเอาขูดเรียบร้อยเลยพี่น้อง อ่ะมาฮอดเฮือนแล้วคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องลาพี่ลาน้องไปก่อนฝากติดตามคลิปหน้าเด้อสบายดีบาย
เอาเลยแม่ขูดได้เหรอ เอามีด